เอ้ยสิบแถวสองโอ้โหวายคู่ ดอกนี้สวยทุกคนสวยมาก ไหลไปเลยสามร้อยเจ็ดสิบสองบาท สาวถ้ำซื้อสามร้อยห้าสิบนะคะ ได้กำไรแล้ว แหม นึกว่าจะไม่ให้อีกนะ นึกว่าจะไม่ได้ถอนซะละ นึกว่าจะไม่ได้ถอนซะละไอ้เต้า คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาด การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ กราบสวัสดีสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็มาเจอเจอกับแคทลี่เป็นประจำทุกวันอีกแล้วนะคะ ก็มาดึกเป็นเหมือนเดิมนะ บอกจะมาไวก็ไม่ได้มาไวเลยสักวันนะคะ มาคลิปนี้นะคะ เรามากับเกมสาวถ้ำลูกรักของเราเหมือนเดิม ทุน เก้าสิบเก้า บาทดูซิจะปังแค่ไหน ต้องสวดมนต์ภาวนาเอาเด้อทุกคนทุน เก้าสิบเก้า มาแบบว่าเลขมงคลสายมูเลย โอเคแคทลี่เล่นเว็บเมซี่บูนะคะ เติมเครดิตไม่มีขั้นต่ำที่สำคัญไม่ต้องทำ turn แล้วก็นี่แคทลี่มีกลุ่มนำเกมแตกด้วยอ้าวกลุ่มไปไหนแล้วล่ะแป๊บนึงนะคะทุกคนหากลุ่มก่อนในกลุ่มนะคะใครแตกใครปังเกมไหนมาเขาจะคอยส่งลงกลุ่มบอกกันตลอด ดังนั้นทุกคนไม่ต้องกลัวเลยว่าจะไม่มีกลุ่มนำเกมแตกหรือว่าอะไรนะคะมาแคทลี่เพิ่มหน้าต่างมาให้ละขอปรับจอแต่งจอแป๊บนึงเมื่อกี้มันน่าจะเด้งหายไปนะคะเออกลุ่มนะคะแล้วก็มีกิจกรรมแจกเครดิตฟรีในกลุ่มด้วยใครเข้ากลุ่มแคทลี่มาบอกเลยว่าคุณจะไม่เหงาอีกต่อไปเพราะว่าเขาจะเอาไว้คอยคุยเล่นกันตลอดนี่นี่เต้ามินก็อีกห้าร้อยสุดท้ายอย่างเต้าอูก็ปังสาวถ้ำกับกิเลนมานะคะนี่เต้าบีก็แตกมาไม่ยั้งเลยตั้งแต่ช่วงหนึ่งทุ่มกว่าๆตอนนี้ก็ยังส่งเกมแตกกันอยู่นะคะใครอยากตามเว็บเมซี่บูสามารถตามได้เลยเดี๋ยวแคทลี่จะทิ้งพิกัดเอ้ยไม่ใช่พิกัดลิงก์พันเฉยเดี๋ยวแคทลี่จะทิ้งลิงก์ทางสมัครเว็บกับลิงก์ทางเข้ากลุ่มไว้ให้ใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะใครอยากตามอยากปังมาก็ตามได้เลยนะคะเว็บเมซี่บูมามันเริ่มเล่นเกมกันทุกคนทุนเก้าสิบเก้า bet หนึ่งก่อนละกันสิบหมุนพอถ้า bet หนึ่งไหลนอกดีแคทจะขยับไปเป็น bet สามแล้ว bet ห้าต่อเลยเพราะว่าทุนมาน้อยแล้วแคทอยากวัดใจ อยากวัดใจแบบเล่น bet สูงๆแต่ถ้าเล่นแบบไม่ต้องวัดใจหวังถอนนะคะหวังถอนแบบปั่นทุนเรื่อยๆไม่เน้นรีบไม่เน้นคือไม่ไม่เน้นรีบอะแคทแนะนำว่าให้ไล่ตั้งแต่ bet หนึ่งก่อน bet หนึ่งบวกกำไรมาสักห้าสิบหกสิบค่อยขยับไป bet สองนะคะแต่ถ้า bet หนึ่งยังไม่ไหลก็อย่าเพิ่งเพิ่ม bet โอเคไหมแต่แคทมันชอบแบบชอบท้าทายชีวิตตัวเอง ในหนึ่งคลิปไม่งั้นเดี๋ยวมันจะน่าเบื่อทุกคนปั่น bet หนึ่งมันไม่สะใจ มันไม่สะใจเราไปได้แต่ถ้าเป็น feel แบบทุนสองพัน bet bet ร้อยอย่างเงี้ยโอ้โหอันนั้นน่าเสี่ยง เพราะว่าแคทก็ไม่พร้อมที่จะเสี่ยงเหมือนกัน ไป bet สองต่อเลยสามสิบหมุนวัดวัดกันไปทุกคน มาไหมจะมาหรือเปล่า ไหนหน่อยสิ น้ำเงินน้ำเงินช่องหนึ่ง ทุนเก้าเก้าไม่บวกไปไหนเลยนะตอนเนี้ย เออขึ้นมาหนึ่งร้อยแล้วทุกคน เออหนึ่งร้อยสามสิบสอง อีกหนึ่งโบ๊ะร้อยสี่สิบสองนี่ไงมันเริ่มมาแล้ว มันเริ่มมาแล้ว อีกยี่สิบห้าหมุนคุณภาพ เฮ้ย bet สองมาดีว่ะทุกคนมาดีกว่า bet หนึ่งอีก หรือเป็นเพราะ bet หนึ่งเรา auto สิบไงเราไม่ได้ auto แบบว่า ห้าสิบหกสิบหรือสามสิบแบบ bet สอง เออเนี่ยมันไหลมาให้เรื่อยๆเลยนะนั่น ไปกันต่อยี่สิบสองหมุน โอ้โหม่วงช่องหนึ่งอะไรเนี่ย ไปกันต่อ ม่วง อือแบบนี้มีวายไหลน้ำเงิน อือสวยสิบแถวสอง สิบโอ้โหมีวายไหลอย่างสวยโบเอช่องหนึ่งสวยต่อเอโอ้โหทุกคน เสียดายเอช่องหนึ่งมาก เฮ้ยทุนเก้าเก้าเราก็บวกกันมาเรื่อยๆแล้วนะ มันไม่คิดจะเข้าฟรีให้แคทบ้างเลยเหรอ สาวถ้ำวันนี้เข้าฟรีน้อยมากแต่เข้าฟรีบ่อยสุดยกให้กิเลน กิเลนยังคงเป็นโนนหนึ่งในดวงใจแคทลี่ อุ้ยไหลเค อู้สวยนาม่วงอื้อหือ ไม่ขึ้นสามร้อยสักทีสงสัยต้องเพิ่ม bet ละทุกคน bet ไหนดีนะ bet สามเลยอะเปา bet สามเลยอะเปา อู้ scatter อีกตัวหนึ่ง ทุกคนว่ามาปะ มา bet สองเข้าฟรีเกม สวยงาม ไปไปกันต่อสิบหมุนคุณภาพเข้าฟรีขอหนักๆพี่ถ้ำขอหนักๆมาไหม จะจำได้ไหมจำได้หรือเปล่า จะจำได้ไหมจำได้หรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเข้าฟรีก็จ่ายด้วยดิเฮ้ย เฮ้ย ลายเกมโคตรสวยไม่มีตัวไหล เฮ้ยทุกคนอะไรหวะ bet สองเข้าฟรีให้ห้าสิบบาทก็ถือว่าไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อยเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าเราซื้อ bet สองก็หนึ่งร้อยบาทเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห โห แสดงว่าที่เหลือมันคือมาจากไหลนอกก่อนที่จะเข้าฟรีนะน่ะ ห้าสิบเอ็ดบาทนี่เข้าฟรีสิบหมุนจริงๆแล้วได้แค่เท่าไหร่สี่สิบสี่สิบสี่สี่สิบหกไหม เกินปุยเป้า ไป bet ห้าเลยทุกคนโอ้โหน้อยมาก โอ้โหน้อยมาก เดี๋ยว แกก็เกินไป แกโกรธแกเคืองอะไรกันแล้วพี่ท่าม bet ห้าเข้าฟรีเกมไม่ห้าบาทหกสิบตังค์นะถามจริงนั่นคือมันมันเกิดอะไรผิดพลาดหรือเปล่า มันอาจจะเกิดอะไรผิดพลาดกับสาวถ้ำนะคะเนี่ยไหลนอกยังได้มาตั้งร้อยสี่สิบ แล้วเข้าฟรีอะไรสิบหมุนได้แค่นั้น ลุ้นกันต่อไม่เป็นไร ชีวิต มันก็ต้องมีล้มมีลุกแหละทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาคืนให้สะสมแก่ใจอีย้อยเลย โอ้โหเคช่องหนึ่งเค อื้อหือขออะไรไม่ได้เลย ขออะไรไม่เคยให้เลย เฮ้ยแต่ทุนเก้าเก้าบวกมาสี่ร้อยแล้วเนี่ยขอหนึ่งพันไปถึงปะล่ะ คลิปนี้ขอถอนหนึ่งพันพี่ถ้ำ แคทเชื่อใจในตัวพี่ถ้ำนะ แคทเชื่อใจในตัวพี่ถ้ำนะ สาวถ้ำทำได้สาวถ้ำทำได้ เดี๋ยวซื้อเลยละกัน มีสามร้อยแปดสิบใช่ไหม all in เลยทุกคน all in เลย แตกเท่าไหร่ถอนเท่านั้น น่าจะไหวที่ bet เจ็ดนะคะ ปิดโบ ซื้อสามร้อยห้าสิบ all in ไปเลยหมดตูด all in ไปเลยหมดตูด มา ซื้อเลย bet เจ็ด all in หมดคือหมด หมดก็คือหมด แต่ถ้าไม้นี้ไม่ว่าจะกำไรหรือเกลือ ก็เดี๋ยวจะถอนแล้วนะคะ แต่ขออย่าเกลือเลย แตกได้ก็ดีเด้อ นี่ all in เลยนะ ทุนเก้าเก้าเหลือสามสิบห้าบาท คิวแถวสองเอ้ยคิวแถวหนึ่งโอ้โหพูดผิด พี่ท่ามันได้ยินแคทปะเนี่ย ขอร้องอ้อนวอน สายตาน่าสงสารนั้น ไป เอ้ยสิบแถวสองโอ้โหวายคู่ ดอกนี้สวยทุกคนสวยมาก ไหลไปเลยสามร้อยเจ็ดสิบสองบาท สาวถ้ำซื้อสามร้อยห้าสิบนะคะ ได้กำไรแล้ว แหม นึกว่าจะไม่ให้อีกนะ นึกว่าจะไม่ได้ถอนซะละ นึกว่าจะไม่ได้ถอนซะละไอ้เต้า อีกสามหมุนขอสัก ขอสักแปดร้อย ทุกคนคิดว่าสาวถ้ำมันให้แคทไหม อีกสามหมุนขอแปดร้อย เฮ้ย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  โอ้โห นึกว่าจะฟรีในฟรีให้ ซื้อ bet เจ็ดนะคะสามร้อยห้าสิบบาท เราได้มาสี่ร้อยสี่สิบเก้ากำไรมาประมาณเก้าสิบกว่าบาทก็ถือว่าไม่แย่ ดีกว่าเกลือนะคะทุกคน ดีกว่าเกลือนะ ขอไหลนอกดูเชิง bet สามต่ออีกสิบหมุนละกันมาอ่ะสามสิบหมุนละกัน ขออีกสามสิบหมุนถ้าเข้าก็เข้า ถ้าไม่เข้าก็เดี๋ยวแคทลี่ถอนเลยนะคะ ใครอยากตามเว็บเมซี่บูตามได้เลยนะ ลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนะคะทุกคนจะมีทั้งลิงก์เข้ากลุ่มแล้วก็ลิงก์สมัครเว็บเลย แล้วก็สำหรับใครที่จะตามหาเว็บเมซี่บูนะคะแล้ว search Google ไม่เจอก็แนะนำว่าเวลาจะเข้าเล่นเว็บก็เข้าจากในโน้ตไลน์กลุ่มแคทลี่ได้เลยนะ เออเข้าสามารถเข้าจากในไลน์โน้ตกลุ่มแคทได้เลย อืม ก็ยังไหลยังต่อเนื่อง ไหลเรื่อยๆไหลเรื่อยๆ อีกยี่สิบหมุนมาไหมหรือพอเลย โอ้โห หน้าท้องทุกคน เชดแต่ทุนเก้าเก้าถอนหกร้อยนี่มันน้อยนะ ไหนบอกจะถอนไงแคทลี่ทำไมยังไม่ถอนอีกอ่ะ มันมันทำใจยากจริงๆทุกคน ปกติเนี่ย บางคลิปเนี่ยทุนห้าสิบเนี่ยแคทถอนตั้งสี่พันนะ และอันนี้ทุนเก้าเก้าถอนหกร้อยอะเสียชื่อหมด เอ้ย ไหลหน่อยฮีเนี่ย bet สามไหลอ่ะ ไม่กล้าขึ้น bet สิบเลยแคทกลัวว่าทุนมันจะลดลง เดี๋ยวหมดสิบหมุนนี้แคทถอนจริงๆละ เจมาเออสวยไม้นี้พอละ ไม้นี้พอใจแคทลี่ละทุกคน เออ เคช่องหนึ่งเออ เคช่องหนึ่งมาไหม โอ้โหลุ้นแล้วลุ้นอีก ไม่มานะคะ ใครอยากตามสาวถ้ำตามได้เลยสำหรับเว็บเมซี่บูหรือว่าเกมอื่นๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะดูดูคลิปแคทลี่จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะคะ